สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายนนะครับ เรามาวางแผน เทรดทองคำสำหรับวันนี้กัน มาดูที่ time frame 4 ชั่วโมงก่อนว่าเขามีโอกาสเป็นยังไงได้บ้างวันนี้ ราคาเมื่อวานนี้เขามีการ rebound ขึ้นมาย่อแล้วก็กำลัง rebound ขึ้นมา ผมคิดว่า มีโอกาสที่จะไปต่อนะ ดูจากรูปทรงเนี้ยมีโอกาสที่จะไปต่อข้างบนนะครับ แต่ว่าเขาจะไปต่อได้ถึงแค่ไหนเนี่ยเราก็ต้องไปย่อยดูใน time frame เล็ก ๆ ด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราควรจะสังเกตก็คือเรื่องของ indicator ก็คือตอนเนี้ย Sto เนี่ยเขากำลัง เลื้อยขึ้นตามราคาที่มันขึ้นไปใช่ไหมแต่ว่า เราก็ต้องดูว่า overbought ก่อนหน้าของ Sto เนี่ยเขาอยู่ที่ high เดิมนะครับก็ 3451 ใช่ไหมเออ ทีนี้การที่ราคาขึ้นไปอ่ะมันจะพรวดทีเดียวไปจนทะลุ 3451 ไปเลยเนี่ย มันมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากนะ เพราะกว่าเขาจะลงเนี่ยเขาดูสิเขาลงมาเนี่ย มันก็ สร้างแนวต้านไว้ 1 สร้างแนวต้านไว้ 2 นะครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเขาขึ้นมาราคาเขาขึ้นมาจน indicator คือ Sto เนี่ยเขา overbought มันก็จะเกิดการ เขาเรียกว่าอะไรนะ overbought ราคาไม่ break high เนี่ย มันก็จะเกิดการค้างย่อนะครับ มีโอกาสที่จะย่อลงไปได้ แต่ว่า เราต้องไปดูว่าตอนที่เขาขึ้นมาเนี่ยเขาชนแนว supply อะไรบ้าง หรือว่าแนวต้านอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ไอ้ถ้าดูใน time frame 4 ชั่วโมงอย่างเดียวเนี่ย เราก็จะพบว่าแนวต้านมันมีอยู่ 2 ที่ก็คือ 1 order block ตรงแถว 3360 3393 แล้วก็ แท่งเทียนที่เป็น แท่งเทียน supply ประเภท drop base drop ลงมานะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ 3410 3423 ถ้าเขาขึ้นไปถึงนะ มันก็จะมีอยู่ 2 แนวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาราคาขึ้นมาจนกระทั่ง overbought ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย เราสามารถดูได้ว่าเขาชนแนว supply อะไร สมมุติว่าเขาชน order block แล้ว overbought พอดี มีโอกาสที่เขาจะ ย่อกลับลงมาได้ แต่ว่าเรายังไม่ต้องคาดหวังว่าเขาย่อแล้วเขาจะหลุด low นะครับ เราอาจจะ sell ลงมาแล้วก็ take profit ไปบางส่วนก่อนได้ แล้วก็รอว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าเขาลงต่อ สมมุติเขาลงต่อฟึบฟึบฟึบเนี่ย มันก็ มี TP อยู่ตรง low นี้อันนี้สมมุติว่าเรา TP ได้ 3 แบบนะ TP ตาม RR ไปก่อน 2 ต่อ 1 3 ต่อ 1 นะครับ แล้วก็อันนี้คือ TP 1นะ อันนี้คือ TP 2 ก็คือที่ low เดิมนะครับ แล้วก็ TP 3 ก็คือที่ demand zone ตรงนี้ เพราะยังไงมันมีโอกาสที่จะเด้งก่อน เราคงยังไม่ได้คิดว่าจะ run trend อ่ะ เราเล่นเป็นแบบสวิงไปก่อนแล้วกันเนาะ ยกเว้นว่าโอเคเราเข้าหลายไม้ เราอาจจะมีเก็บบางไม้ไว้ run trend เผื่อมันหลุด 3 3120 ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะเป็นขา C นะครับ ขา C ของ correction ในรูปแบบแฟตใช่ไหมครับโอเคอันนี้เราก็ลองวางแผนดูว่าถ้าขึ้นไปเรา sell เนี่ย เราจะเผื่อไม้ไว้ TP ตรงไหนบ้างเนาะทีนี้ไปดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงเมื่อวานนี้เราบอกว่ามันมี bear hidden bearish divergence ใช่ไหมมีโอกาสย่อตัวเขาย่อได้นิดเดียวเองนะประมาณสักกี่เหรียญนะจากเท่าไหร่ แถว 35 นะ 3335 นะ ลงไปประมาณสัก 3313 ก็ประมาณ 20 กว่าเหรียญนะครับ แต่ว่าก็ถ้าเราไม่โลภมากก็พอได้นะ ประมาณสัก 2,000 จุดอะถ้าเรา sell แถวเมื่อวานนี้เนาะถ้าเรา sell แถวสัก 3333 เนาะแล้วเราไป TP สัก 3315 อะไรอย่างนี้หรือ 3313 เราก็ได้เกือบ 20 เหรียญประมาณ 10 กว่าเหรียญก็เพียงพอนะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้โลภมากนะ ทีนี้ตอนถามว่าตอนนี้ไอ้ Hidden Bear มันหมดอายุยังมันหมดอายุแล้วตามที่เมื่อวานนี้บอกไว้ก็คือว่าถ้าเขาลงมา oversold แล้วเขาไม่หลุด low เนี่ย มันไม่ใช้แล้วนะ Hidden Bear ตัวนี้นะครับ เราก็ลบออกไปเนาะปึ๊บลบออกไป นี้ถามว่า เฮ้ย มันจะขึ้นต่อไปได้ถึงไหน มันจะมีแนวต้านที่ตรงไหน ก็ต้องบอกว่ามันยังเหลือแนวต้านตรงแถว Supply Zone 34 3347 3358 แล้วก็แนว gap เดิมที่เขาเปิดเอาไว้เมื่อวันก่อนนะครับทีนี้ ตอนที่เขากำลังขึ้นมาเราสังเกตได้ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็น correction เนาะหมายความว่าไง หมายความว่าราคาขึ้นมามีการย่อ แล้วก็กำลังจะขึ้นต่อถ้าเราดูดีๆเนี่ย เพื่อนๆมองเหมือนรูปแบบอะไรลองเดาดูนะครับ โอเค ก็มีโอกาสเป็นรูปแบบอะไรครับ A B C D ก็คือ AB เท่ากับ CD ได้นะ ทีนี้เราลองมาวัดดูว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเรามองในรูปแบบ Elliott Wave การขึ้นมาอย่างเงี้ย มีโอกาสเป็นอะไรได้ครับ ก็เป็น ซิกแซก ใช่ไหม ก็คือเป็น A B C เราลองวัดดูว่า B เนี่ย ย่อลงมาเนี่ย เกิน 61.8% หรือเปล่านะครับ ยังไม่ถึงใช่ไหม ยังไม่ถึง 61.8% แสดงว่ามีโอกาสเป็น A B แล้วก็กำลังขึ้น C ทีนี้เราก็จะเดาได้ เราก็จะใช้เรื่องของ AB เท่ากับ CD หรือว่า Zigzag เนี่ย เดาว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงไหน โดยที่เราตีฟิโบอะไรครับ projection นะ ปึ๊บ โดยปกติอะถ้าสมมติเราคิดว่าเป็น AB เท่ากับ CD เนี่ย ไอ ที่ขึ้นไปเนี่ย มันน่าจะต้องเท่ากันนะ อันนี้มันน่าจะต้องเท่ากันนะ ก็ดูเล็งที่แนว 3353.9 หรือ 3354 ถ้าเขายังไม่เกิน 3354 หรือว่ายังอยู่ในแนว supply นี้ 3347 ถึง 3358 เนี่ย แล้วเริ่มอะไร เริ่มมีอาการที่จะลงเนี่ย แสดงว่ามีโอกาสที่เขาจะเป็นรูปแบบ ทั้ง ซิกแซก ทั้ง AB เท่ากับ CD นะครับ ได้ เพราะฉะนั้นเราก็อาศัยไอ้ตรงแนว supply zone ตรงเนี้ยกับ Fibo 100% นะ ในรูปแบบ AB เท่ากับ CD เนี่ย ในการ sell ลงมาได้ แล้วเราก็วาง stop loss เหนือFibo 100 หรือว่าเหนือ supply zone ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะได้ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ stop loss ไม่ไกลจนเกินไปนะ เพราะว่า 3354 กับขอบบน 3358 เนี่ย มันประมาณสัก 4 เหรียญหรือ 400 จุดใช่ป่ะ เราอาจจะวางเลยไปนิดนึงก็ได้นะ เผื่อเขาฉลับขึ้นมา อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่า ไอตัวรูปแบบซิกแซกเนี่ย มันไม่จำเป็นต้อง 100% นะ มัน 81% ก็ได้ 127.2 หรือ 123.6 กับ106 ไอ้ 138.2 ก็ได้ เพราะฉะนั้น ในโซนเนี้ย นะครับ ตั้งแต่ 81% จนถึง 138.2 เนี่ย มันมีโอกาสเป็นไปได้หมด ถ้ามองในรูปแบบของซิกแซกนะครับ นะ แต่ว่าที่เจอบ่อยๆ บ่อยสุดๆเลยก็คือ 100% ก็คือมันจะเท่ากันนั่นเองการขึ้นไปของเขานะ เพราะฉะนั้นเราใช้โอกาสตรงนี้ในการ sell ได้นะครับ โดยที่เล็งแนว Fibo พวกนี้ไว้ ถ้าเขาเริ่มมีปฏิกิริยาตรงไหนหรือเรามั่นใจว่าโอเคมันมา 100%แน่นอน ฉันวาง pending ไว้แล้วฉัน SL ทีเดียวเลย อันนี้ก็ย่อมได้นะครับ ถ้าเรา คือ ความมั่นใจในการที่จะ sell เนี่ยมันต้องเกิดจากการ backtest ก่อนนะ ถ้าเราเจอรูปแบบแบบนี้บ่อยๆ เราก็จะมั่นใจว่า อ๋อ เดี๋ยวมันมาถึง 100%นะ เราก็ sell ตรงนี้แล้วก็วาง stop loss ไว้นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่มั่นใจเราก็ วางไว้ก็ได้ แต่ว่าออกหลอตน้อยๆหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันขึ้นไปแนวข้างบน อันนี้อาจจะเป็นไม้ที่ 1 ตรงนี้อาจจะเป็นไม้ที่ 2 แล้วก็ค่อย stop loss ทีเดียว อันนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับเราวางแผนนะครับ โอเค วันนี้ ยังมองว่า sell อ่ะได้เปรียบอยู่นะครับ ว่า sell ได้เปรียบอยู่ เพราะว่าเมื่อวานนี้ลงมาเนี่ยเขา ไม่หลุด low เด้งขึ้นมาเนี่ย เราก็หาโอกาส sell ก่อน จะ buy ตรงนี้ก็ ไม่เหมาะเนาะ <laughs> จะ buy ตรงนี้ก็ คิดว่ายังไม่เหมาะ ยกเว้นว่าเขาย่อลงไปแล้วไม่หลุด low อีกทีหนึ่งอ่ะค่อย buy นะครับ โอเค 1 ชั่วโมงประมาณนี้ มาดู 15 นาที 15 นาทีเขาก็ คือมันตอนนี้ time frame 15 นาทียังเป็น time frame ที่ผมยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีมุมมองในการเทรดนะครับ ยกเว้นว่าเขาติดไอตัว order flow ตรงนี้แล้วยังไม่สามารถที่จะทะลุผ่านไปได้ มันก็จะมีแนวเดียวกันกับ time frame 1 ชั่วโมงก็คือแถว 3354 3353 เนี่ยในการที่จะ sell เพราะยังอยู่ใน order flow ตรงนี้ แต่ว่า มันมีเนาะครึ่งหนึ่งของ order flow เนี่ยตรง 3346 เนี่ย นะก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ ถ้าเขาขึ้นมาชนแล้วไม่ผ่านครึ่งหนึ่งของ order flow มันก็มีโอกาสที่จะลงนะ มันตรงกับ ตัว Fibo 81% ของรูปแบบ Zigzag หรือว่า AB เท่ากับ CD ด้วยนะครับ ก็ ดูไว้นะ ถ้า มันย่อลงจากตรงครึ่งหนึ่งเราก็จดไว้ว่า อ๋อ ขึ้นมาชน order flow ครึ่งหนึ่งแล้วมันย่อลง แต่ว่าถ้าไม่ใช่ มันก็อาจจะขึ้นต่อไปหา Fibo 100% ของรูปแบบ AB เท่ากับ CD นะครับ ทีนี้มาดู5นาทีบ้าง 5 นาที เราต้องดูภาพใหญ่หน่อยนะ เขามี change of character เกิดขึ้น high เขาอยู่ที่ 3393 นะครับ แล้วก็ low เขาอยู่ที่ 3295 ตอนนี้เขากำลัง rebound กลับขึ้นไปนะครับ เขามีแนวต้านตรงนี้ไอ้ที่เมื่อวานนี้ใช้ไปแล้วเนาะ ตัว breaker block หรือว่า แนวรับ กลายเป็นแนวต้านเนี่ยเขาใช้ไปแล้ว แต่ว่าเขาลงมาแล้วเขาไม่หลุด low เขาก็เด้งขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นการใช้ครั้งที่ 2 แล้วเนาะเป็นการใช้ครั้งที่ 2 มีโอกาสที่เขาจะทะลุขึ้นไปข้างบนได้ แต่ว่าทะลุขึ้นไปเท่าไหร่ ก็ไปดู คือไอ้ time frame 5 นาทีเนี่ย นอกเหนือจาก breaker block แล้วเนี่ย ขึ้นไปมันก็จะมี gap เนาะ gap เดิมเนี่ย ที่เขาเปิดเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ 3363 3368 เนี่ยอยู่ตรงกับ Fibo 70.5 นะครับใน การวัด retracement ขาลงนะครับ ถ้าขึ้นไป ก็ ตรงนี้ก็น่า sell นะ พูดถึงไอ้ตรง 3363 3368 เนี่ย ถ้าเขาไม่เบรกตรงนี้มันก็จะตรงกับ Fibo 70.5 พอดีนะ เพราะฉะนั้น ก็ใช้ในการ sell ได้นะสำหรับ ไอ้ตัว gap ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเขาย่อลงมาล่ะ เขาจะย่อลงมา แล้วติดแนวรับอะไรก็ต้องบอกว่า เมื่อวานที่เราหาไว้ไอแนวรับ demand zone ตรง 3304 3307 เนี่ย มันมีกรณีอย่างนี้เนาะถ้าสมมุติว่าวันนี้เขาขึ้นไป แล้วชน Fibo อาจจะเป็นรูปแบบ AB เท่ากับ CD หรือว่าฉลับไปโดน gap แล้วย่อลงมาเนี่ย ไอ้ demand zone ตรงเนี้ย ผมคิดว่าเขาอาจจะเอาอยู่แค่จังหวะเดียว หรืออาจจะเอาไม่อยู่เลยก็ได้นะ เพราะว่า ถ้ามองภาพใหญ่เนี่ย มันมีโอกาสที่จะหลุด low ดังนั้นคนที่จะใช้ demand zone ในการ buy หรือคนที่ชอบ buy เนี่ยนะครับ คนที่รอ buy อยู่ไม่ใช่ชอบหรอกรอ buy อยู่เนี่ย ก็ใช้ได้แหละ แต่ผมให้ระมัดระวังไว้ว่ามันมีโอกาสที่จะ ทะลุสูง คือเด้งนิดเดียวแล้วลงต่ออะไรแบบนี้นะไอตัว demand zone ตัวนี้เพราะว่า บริบทของเขาเนี่ยจริงๆอ่ะ ถ้าย่อลงไปเมื่อวานถึงเนี่ยโอเคตรงเนี้ยหน้า buy นะหน้า buy ในจังหวะแรก แต่เนี่ยเขาทำ อย่างนี้ขึ้นไปแล้ว แล้วลงมาเนี่ยมันโอกาสที่จะทะลุอ่ะมันมีสูงนะ เพราะนั้นใช้ demand zone ตรงนี้ด้วยความระมัดระวังนะครับโอเค วันนี้ผมยังมองว่า sell น่าจะ ได้เปรียบนะ sell น่าจะได้เปรียบถ้ามันขึ้นไปถึงแนวต้านอ่ะเรา sell ลงมาก่อนนะครับ นะส่วน buy ก็ วันนี้เหรอ มุมมอง buy ถ้าย่อลงมาเนี่ยผมกลัวว่ามันจะลงไปเลยสินะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมยังไม่ให้ มุมมอง buy เนาะ ยกเว้นว่าลงมาถึง demand zone นี้ buy ได้จังหวะเดียวสั้นๆนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้เนาะวันนี้ <coughs> ก็ถ้าเพื่อนๆมีมุมมองอื่นๆที่อยากจะแชร์เนี่ยก็เขียนมาในคอมเมนต์ได้นะว่าโอเคมันเป็นรูปแบบแบบนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้เนาะจะได้เอามาคุยกันนะครับอ่ะโอเค วันนี้คงมีประมาณนี้นะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปวางแผนเทรดวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ